สวัสดีครับ บอลเมื่อคืนพรีเมียร์ลีก ก็สนุกกันทุกคู่นะครับ มีลงเตะอยู่ 4 คู่ พูดถึงคู่แมนยูนะฮะ กับฟูแล่ม คู่นี้ก่อนเกมเริ่มเนี่ย ก็มองว่าฟูแล่มเป็นต่อกันนะครับ เพราะว่าฟอร์มดีนะครับฟูแล่ม เป็นแมนยูที่ บุกไปเยือนฟูแล่มนะครับ เกมนั้น ฟูแล่มนั้นค่อนข้างทำเกมบุก ได้มากกว่านะครับ แต่ว่า แมนยูมานัดนี้ เน้นเล่นแบบรัดกุม แล้วก็ มาได้ประตูขึ้นนำ ช่วงท้ายเกมนะครับ จากลิซาโดมาร์ติเนส ที่ส่องไกลลูกนี้ ซัดเข้าไป ฉลับผู้เล่นของฟูแล่มเข้าประตูไปครับ ลิซามาร์ติเนสนี่เล่นดีครับโอ้นัดที่แล้วก็พาแมนยู เอาชนะเรนเจอร์ได้นะครับโอ้เช่นเดียวกันกับนัดนี้นะครับ ทำให้แมนยูนั้น คว้า3แต้มไปได้ครับในนัดนี้ ฟูแล่มก็แพ้ไป ส่วนคู่อื่นนะครับสเปอร์ กับเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์ก็เอาชนะสเปอร์ไปได้นะครับโอ้โห ทำให้พวกเขานั้นหนีจากท้ายตารางมานิดหนึ่งนะครับโอ้โห แล้วก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดครับ เอาชนะคริสตัลพาเลซ ไปได้นะครับโอ้โหไปเยือนด้วยนะครับโอ้พาเลซนั้นก็ฟอร์มดีนะครับก่อนหน้านี้ มาแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็มีเวสต์แฮม เสมอไปกับแอสตันวิลล่านะครับ เอลซี่ครับเล่นดีครับยิงไป1ประตู ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตาม Nutzi football เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ